ทริปซินจูที่ไม่ได้เที่ยวซินจูโคตรเกสโนวาเลย
เออ
ทุกคนดูไม่อยากจะมาเที่ยวกับกูเลยอ่ะ
ไม่ใช่
แต่เปอร์ขับรถดีนะ
เออขับรถดีจริงไม่เชื่อลองมานั่งสิ
เออ เออ ถ้าเปอร์รับเพื่อนจะรักไหม
ไม่
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไร
ไม่ เพราะมึงรับช้า
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับช่อง JUSTPer ไทยไม่จริงไต้หวันแท้นะครับ วันนี้เปอร์นัดเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งจังหวัดที่พวกเราจะไปเนี่ยก็คือซินจู ตอนแรกนะครับเรา plan ที่จะไปสวนสนุกเลี้ยวฝูชวนกัน แต่พอตื่นมาเห็นอากาศมันแบบคือคือมันเหมือนฝนจะตกแดดก็แบบออกบ้างไม่ออกบ้าง ไปสวนสนุกถ้าเจอฝนตกมันแบบมันมันไม่สนุกนะ เราก็เลยแบบว่าอ่าโอเคไม่เป็นไร ก็คือชิลๆไปที่จังหวัดซินจูก่อน แล้วค่อยดูว่าเราจะยังไงต่อ แต่ตอนนี้ก็คือเปอร์ต้องรับหน้าที่เป็นคนขับรถวันหนึ่งนะครับ ก็จะไปรับเพื่อน ถ้าเปอร์รับเพื่อนจะรักไหม เออ เดี๋ยวก็ไปรับเพื่อนกันก่อนนะครับ
ช้ามากอี
เพื่อนเรามาแล้วนะครับ
ช้ามากอีป้าขับรถช้ามาก
เพื่อความปลอดภัยไงอ่าโอเคไปก่อน
เดี๋ยวกูขับเองอ่ะไปไป
ไปไปไป เฮ้ยแต่ว่าอากาศมันโอเคนะตอนนี้นะกูกูพูดแค่ตอนนี้นะ
ค่ะ เออ
กูไม่พูดถึงสิบ
อาเปอร์นี่เป็นโชเฟอร์นะคะ
วันนี้ก็ยินดีรับใช้บริการนะครับ
เป็น driver ขับรถเฮ่มากค่ะ
เท่เหรอ อ๋อ อ๋อเมื่อกี้บอกว่าเท่ไม่ใช่เท่
อ่าทุกคน วันนี้ชาวชาวเซาแกงนะคะวันนี้ แล้ววันนี้ฟ้าฝนก็ไม่รู้เป็นใจหรือไม่เป็นใจแล้วรอดูนะคะ
อย่า อย่ายุ่งกับฟ้าฝนให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ
เออ
แล้วก็ถึงซินจูแล้วนะครับ ที่แรกที่เราจอดรถมาถึงนะครับ เห็นหรือยังมันมีธงชาติไทย เพราะว่าเราอยู่ร้านอาหารไทยที่อยู่ใกล้ๆเรียวฝูชุนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังลุ้นกันอยู่ว่าเดี๋ยวจะได้เข้าไหม เพราะว่าอากาศมันก็ดูแบบ เฮ้ยมัน นะ เออโอเค เราก็จะมากินข้าวรองท้องก่อนนะครับผม นี่ข้าวกลางวันของเรามาแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับเรากินอ่ะอันนี้ กะเพราไก่ ไข่ดาว
หมู
เออเออ มื้อนี้ อันนี้ไม่ได้เล่นมุกนะเอออันนี้คือโง่เอง มื้อนี้นะครับเรากินกะเพราหมูไข่ดาว
เราเป็นไอ้นี่ว่ะกะเพราไข่เยี่ยวม้า
อ๋อกะเพราไข่เยี่ยวม้า
ของดิฉันหมูกรอบค่ะ
ของคุณจูนนะจ๊ะ
หมูกรอบค่ะ
เป็นหมูกรอบนะครับ ของน้องแคทเหมือนกัน
หมูกรอบเหมือนกันค่ะ
อ่าของออฟนะครับกิน
ไม่มา
กิน
ข้าวเปล่า
เอออิ่มแน่เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวก่อนเพื่อที่จะ
นั่งรถกลับ
<laughs> ขับรถกลับไทเปนะครับ ก็คือขับรถมาที่นี่เพื่อที่จะกินร้านอาหารไทยที่เราไม่เคยคาดคิดว่าเออ
เราจะได้กิน
วันนี้เราจะได้กินอาหารไทยนะครับ โอเคทุกคนล่าสุดนะครับ เราไม่ต้องไปสวนสนุกแล้วฝนมันตกแบบ เฮ้ย มันจะไปสวนสนุกได้ไง มันไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวกับเพื่อนๆเราก็ต้องมารีบคิดแผนใหม่ว่าถ้าไม่ได้ไปสวนสนุกเลี้ยวฝูชวนเนี่ย เราจะเปลี่ยนแผนไปเที่ยวไหน แล้วสรุปนะครับที่ที่เราเลือกที่จะมาเที่ยววันนี้ เป็นแผนสำรองที่ไม่ได้แผนไว้ก่อนนะครับ ก็คือ X Park ที่เมืองเขาเหยียนนะครับ นี่ดูเราก็เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งโครงการ X Park ที่นี่เนี่ยก็คือ Aquarium ชื่อดังที่ญี่ปุ่น แล้วเขามาเปิดสาขาที่ไต้หวันนะครับ มันจะต่างกับ Aquarium ต่างๆที่ไต้หวันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ น่าจะล้างมากนะครับ ไป ที่นี่นะครับก็เป็นตู้กระจกที่มีทุกอควาเรียมซึ่งที่นี่ก็ไม่แพ้ใครนะครับ มันใหญ่มากแล้วก็ปลาอยู่ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นปลาต่างๆ หรือว่าแบบฉลามนะครับ น่ารักมากดูเพื่อน ทุกคนคือตื่นเต้นมากตื่นตื่นเต้นกับที่นี่มากๆเลยถ่ายรูปไม่หยุดเลย
ใช่
เหมือนไม่เคยดูปลามาก่อน
ก็ไม่ค่อยได้ดูไงปกติอะ
ตอนนี้เราอยู่ในโซนปะการังพอมาถึงโซนนี้จะรู้สึกว่า เออ เหมือนเราก็คือ เหมือนเราก็คือยังไงนะ อยู่ใต้น้ำไปกับปลาแล้วก็ปะการังต่างๆเลยสวยมาก
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าเขาจะมีฉายนี่นี่นี่
เออใช้นี่แล้วก็เขาก็ใช้แบบไฟฝาฝาครามครามอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเออ มันเหมือนอยู่
เหมือนเรากำลังว่ายกับไปไปกับพวกปลา
ใช่ อ่ะว่ายไปมึงว่ายไป เออ อย่างนั้นแหละว่ายไปเลยเฮ้ยน่ารักอ่ะจูนไปไหน อ๋อ
ว่าไงว่าไงอยู่นี่ค่ะใจเย็นนะคะเพื่อน
จูนอยู่นี่ แล้วเจอน้องเพนกวินตัวหนึ่งก็คือลอยอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยเหมือนพร้อมที่จะถ่ายรูปกับคนที่นี่น่ารักมากก็คือแบบอย่างเงี้ยตลอดน่ารักมากแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับน้องเพนกวินมากๆเลย ทุกคนและตอนนี้เราก็คือกำลังจะเดินทางกลับไปที่ไทเป จบทริปซินจูของเราแล้ว ซึ่งทริปซินจูของเราเป็นไงบ้าง
ลม
ก็คือไม่ได้เที่ยวซินจูเลย
ไม่ได้อะไรเลยฝน
No.
เออคือ
ตกฟ้าพายุ
ทริปซินจูที่ไม่ได้เที่ยวซินจูโคตรเกซาโนวาเลย
เออ
ก็คือทริปนี้มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นไปตามอย่างที่คิดของเรา ก็ไม่เป็นไรเพราะเชื่อว่ามันยังมีโอกาสอีกมากมายที่เราจะรวมแก๊งกันมาเที่ยวด้วยกันในไต้หวันนะครับ ก็
Okay.
ทุกคนดูไม่อยากจะมาเที่ยวกับกูเลยอ่ะ
ไม่ใช่กูเหนื่อย
อ๋อ ทุกคนเหนื่อยอ๋อ
อ๋อแต่วันนี้ขอบคุณป้านะขับรถให้เพื่อนๆนั่งหมดเลยอ่ะ
เอ้ย แต่เปอร์ขับรถดีน
เออขับรถดี
เ
ะ
จริงไม่เชื่อลองมานั่งสิ
ออ ท้ายคลิปก็ต้องมาโวยให้หน่อย ถูกแล้ว ก็วันนี้ก็อินดีที่จะมารับใช้เป็นคนขับรถให้กับทุกคนนะคะ
เออขอบคุณค่ะ
เออสรุปสรุป ถ้าเปอร์รับเพื่อนจะรักไหม
ไม่
อ๋อโอเค
ไม่
โอเค ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
เพราะมึงรับช้า
ไม่เป็นไรก็ยังมี
โอ้รับช้า
ผู้ที่กำลังดูอยู่นะครับ
เออ
เออ
ถ้ามีพวกคุณรักอยู่เปอร์ก็ เออ ชื่นใจแล้วนะคะไม่ถึงว่า
หมายถึงว่าเพจอ่าเป็นเพจ
เออลูกเพจ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
อ่ะอย่าลืม
เอออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าในช่อง JUSTPer ไทยไม่จริงไต้หวันแท้นะครับ บ๊ายบาย
บาย